มะม่วงกระสวยลูกดกมาก 3 ปี 3 ปีติดลูก มะม่วงกระสวย อันนี้เพาะเมล็ดนะคะ ไม่ใช่กิ่งตอน ติดลูกเกือบช่อรากดินเลย โอ้ กลัวอย่างเดียวกลัวพายุมา นี่ โอ้ ดกคักขนาดเลยพี่น้อง ช่อนี้ ห้าลูก ห้าลูกโตๆ อันนี้รากดินเลย ต้องไปหาไม้มาค้ำยันปะนี่ ดกคักขนาดป่านนี้ ต้นเล็กๆ ปลูกได้ 3 ปี เพาะเมล็ด ไม่ใช่กิ่งตอนนะคะ แต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าดกขนาดนี้